มีคำถามเกณฑ์เกณฑ์ของ ทรี นะครับ เน้น Certify อาคารปรับอากาศ เช่นออฟฟิศโรงพยาบาล แล้วถ้าพบว่าอาคารเหล่านั้นไม่ค่อยปรับอากาศหรือเปิดไม่บ่อยเพื่อประหยัดพลังงานนะฮะ จะถือว่าผิดเกณฑ์หรือไม่ ต้องยึด Certify คืนหรือไม่ จริงๆคือ ถ้าสมมุติว่าเอ่อ ทำไปแล้วนะครับ ติดแอร์ครบหมดแล้ว ถึงเวลาใช้จริงไม่เปิดเนี่ย จริงๆเราคิดว่าเราคงไม่ยึดนะครับ แต่ที่เราจะยึดเนี่ยคือเสนอเอกสารมาบอกว่าจะติดแอร์ แล้วถึงเวลาจริงๆไม่ติดแอร์ ซึ่งพอเวลามันไม่ติดแอร์ปุ๊บเนี่ยมันมันชัดเลยว่าไอ ในเรื่องของสภาวะสบายเนี่ยมันมันได้ไม่ครบ คือเมืองไทยมันไม่ได้แบบ อากาศเย็นตลอดทั้งปี มันมีช่วงที่ร้อน พอช่วงที่ร้อนเนี่ยคุณไม่สามารถครอบคลุมถึงเนี่ยก็ถือว่าคุณทำผิด แล้วถ้ารายงานไปเทียบกันบอกว่าส่งมาบอกว่าติด ถึงเวลาจริงๆไม่ติด อันนี้ก็คงให้ไม่ได้นะ
แต่เราก็มี third party commissioning เป็นคน verify ด้วย
ใช่
อันนี้เป็นการล็อก
ก็ก็ถ้าสมมติจะ verify ก็ต้อง verify ให้ตรงกับแบบ แต่ถ้า verify แล้วถึงเวลาของจริงไม่ตรงมันก็
ต้อง อ่าก็
ก็
ต้อง
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
คน verify ต้องเป็นคนรับผิดชอบไป
ครับ ใครจะทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการตรวจสอบการได้รับการรับรองเป็นอาคารเขียว มีความน่าเชื่อถืออย่างไร
โอ้โห แรงนะเนี่ย
ไม่ไม่รู้ไม่รู้แรง อาจจะแรงหรือไม่แรงก็ได้
แรงนะเนี่ย
คุณวิญญูตอบไหม
ใครครับ
คุณวิญญูตอบไหม ไม่ตอบเลย
ไม่ตอบไม่ตอบ
ก็ก็ก็คงเราก็พยายามจะสร้างระบบนะครับที่ทำให้ให้มีความน่าเชื่อถือคือความน่าเชื่อถือมันจะเกิดจากความโปร่งใสที่เรามีนะครับว่าเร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 าสร้างระบบได้ดีไหมนะครับก็ก็เชื่อว่าเรา
นโยบายไม่ตอบ
เป้าหมายก็คือต้องสร้างระบบให้เกิดความน่าเชื่อถือให้ได้ถ้าเกิดเราออกไปแล้วมีคนร้องยี้ตลอดเวลานี้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดมันก็ล้มเหลวนะครับก็ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งในในคณะทำงานที่คุยกันว่าเราจะสร้างระบบการการตรวจเอกสารยังไงให้ให้ให้มีมาตรฐานเดียวด้วย นะครับไม่เป็นสองมาตรฐานขึ้นมานะครับ ก็รอดูต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของคณะทำงานที่จะทำให้เกิดสิ่งนั้นให้ได้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวผมถามผมถามก่อนอาจารย์ ถ้าบริษัท A ตั้งอยู่ในพื้นที่กทมได้ผ่านเกณฑ์ ทรี แล้วและบริษัท A สร้างอาคารแบบเดียวกันที่ต่างจังหวัด สามารถอ้างอิงรางวัลที่ได้ในร้านอาคารต่างจังหวัดหรือไม่
ไม่ได้ครับ case by case ครับ เพราะว่าบริบทของการที่ตั้งอะไรต่างๆก็ไม่เหมือนกันพื้นที่สีเขียวไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะมีบางข้อซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าสเปคของแบบมันคล้ายๆกันก็ก็เก็บเอกสารคล้ายๆกันไว้นะครับแล้วก็ยื่นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
บริษัท A อย่าลืมจ่ายค่าแบบสถาปนิกด้วยนะฮะใช้อาคารสอบ
คือมีแน่นอนเรื่องของ เอส เอส หมวด Sustainable พวกนี้ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่เรื่อง Material อะไรสามารถใช้เหมือนกันได้
ครับ มีคำถามอีกไหมครับเชิญเชิญ
พวกนี้มันเสริมมาครับเขาบอกว่าเออถ้ากระจกค่าสะท้อนแสงเนี่ยกำหนดให้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันคือ visible light reflectance หรือ solar reflectance นะครับในความหมายข้อนี้เราเขียนว่าแสงนะครับแสงก็คือ visible light reflectance เพราะว่าข้อนี้คำนึงเรื่องการแสบตาเป็นหลัก
การแสบตา
การแสบตาจากอาคารที่มัน
จากแสงภายนอก
ใช่นะครับก็จะ
เอ๊ะจากแสงภายนอกแสงบ้าน
แสงที่กระท้อนสะท้อนจากกระจกเปลือกอาคาร
ของตึกเราไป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 โดนชาวบ้าน
ของตึกอ่าไปโดนชาวบ้าน นะครับก็จะเป็น visible light reflectance ก่อนนะครับแล้วส่วนมาตรเขาก็ถามต่อบอกว่าเอ่อการตรวจสอบรังสีของการสะท้อนรังสีของกระจกเนี่ยสามารถตรวจสอบจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้นะครับ เอ่อหน่วยงานไหนนะครับแล้วก็ระบุหน่วยงานได้หรือไม่ต่างประเทศหรือในประเทศนะครับปัจจุบันหน่วยงานในประเทศเราก็คือได้ทั้งคู่นะครับหมายถึงว่าถ้ามีหน่วยงานที่เขา
ฐาน คำถามเป็นหน่วยงานไหน
test เพราะในข้อนี้เราก็คงกำหนด เอ เอส ที เอ็ม หรือมาตรฐานการ test ไว้นะว่าต้องใช้วิธีไหนในการ test ขอให้หน่วยงานดังกล่าวเนี่ยเป็นเป็น third party นะครับแล้วก็ทำ report ค่าดังกล่าวมาตามมาตรฐานที่เราระบุนะครับก็น่าจะได้แล้ว
ปกติกระจกผู้ขายจะต้องให้ค่าตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่หมายว่าจะ certify อีกทีว่าผู้ขายให้ตัวเลขจริงหรือไม่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ คือจริงจริงๆเนี่ยถ้าเราก็จะขอครับคือข้อนี้ในสเปคกระจกมันก็คงมีนะครับแต่ข้อนี้เราจะไม่เชื่อนะครับเราก็จะต้องขอ report
ขอ report ที
report จากการ test กระจกตัวนี้มาประกอบนะครับกับสเปคที่ใช้ในตึกด้วยนะครับ
ใช่ไหมครับ อืม ซึ่งผู้ขายกระจกมักจะมีหาได้ใช่ไหม
เขาไม่เขาจะเขียนตัวเลขอะไรลงไปเขาต้อง test
ก็เราผลักภาระให้ผู้ขายกระจกไปหา third party ให้เรา น่าจะง่ายกว่านะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วย นะครับถ้าเขาอยากจะขายกระจก คำถามหมดแล้วนะฮะเชิญฮะเชิญ
เมื่อกี้มีคำถามว่าสถาบันอาคารเขียวอยู่ที่ไหน โดยรูปองค์กรเนี่ยเราจะมีมูลนิธิอาคารเขียวที่เรียนให้ทราบแต่ตอนเช้านะครับสถานที่จดทะเบียนมูลนิธิอาคารเขียวคือที่
สมาคมสถาปนิกสยาม
สมาคมสถาปนิกสยาม นะครับอันนี้คือสถานที่อย่างเป็นทางการส่วนสถาบันอาคารเขียวก็คือหน่วยงานที่ทำงานภายใต้มูลนิธิอาคารเขียวนั่นเองซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เราจะมีต่อไปในอนาคตก็ ก็คงเริ่มต้นก็อาจจะดูที่สมาคมสถาปนิกสยามก่อนแต่ถ้าสถานที่
ครับ
ไม่พอต้องขยับขยายต่อไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ที่ที่จดทะเบียนอย่างเป็นทางการของมูลนิธิอาคารเขียวเนี่ยปัจจุบันใช้ที่อยู่คือที่สมาคมสถาปนิกสยามนะครับ
ครับ ก็เรียนอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าจริงๆถ้าไปดูของเมืองนอกเนี่ยเขาจะใช้คำว่า Council หมดเลยนะครับซึ่งแปลเป็นไทยส่วนใหญ่ก็แปลว่าสภา ซึ่งปัญหาก็คือว่าในหน่วยงาน องค์กรนะครับ ในประเทศเราไม่สามารถตั้งสภาได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เราต้องมี body ต้องมีเรียกว่าองค์หน่วยงานที่จะสามารถที่จะรับเงินเพื่อที่จะดำเนินกิจการต่อนะครับดังนั้นหลังจากพิจารณากันแล้วเนี่ยทั้งทางสมาคมสถาปนิกสยามและวิศวกรรมสถานก็ได้ตกลงใจว่าเราจะจัดตั้งเป็นมูลนิธิซึ่ง จะเรียกว่าง่ายก็อาจจะไม่ง่ายนะครับแต่ว่าก็คล่องตัวที่สุดโดยที่จะมีสองฝ่ายคือวสทและอาสาจะเป็นผู้ร่วมกันจัดตั้งมูลนิธินี้ หลังจากนั้นก็จะ ตั้งเป็นหน่วยงานอิสระภายใต้มูลนิธิก็คือสถาบันอาคารเขียวไทยนะครับอันนั้น body มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่มีคำถามแล้วนะฮะหมดก่อนเวลาฮะเชิญครับ ของเหลือนะฮะไม่มีใครสนใจนะฮะถามสด ของเหลือของเหลือ
จะทำอย่างไรถ้าผู้ผลิตสินค้าอ้างทรีว่าผ่านเกณฑ์แล้วโก่งราคา
ไม่
จะควบคุมอย่างไรครับ ก็ มันก็ trade-off อยู่แล้วฮะคือคือเรื่องอาคารเขียวอย่างที่บอกคือมันต้องแลกกันนะฮะเท่าที่ประสบมาคือว่า หลายๆอย่างที่มันเป็น green เนี่ยบางทีมันไม่คืนทุนแล้วมันก็ไม่คุ้ม แต่ถ้าเทียบกับว่าคะแนนเนี่ยเรามีความต้องการจริงๆเนี่ยมันก็ช่วยไม่ได้คือโอเคเราบอกว่าวัสดุอันเนี้ย ซื้อมาเนี่ยเจ๊งแน่งั้นก็ไม่เอาคะแนนข้อนี้แล้วกันไปเอาคะแนนข้ออื่นก็ได้ หรือถ้าโซลาร์เซลล์ขายแพงมากผมก็ไปเอาคะแนนจาก green roof green roof โก่งราคามามากผมก็กลับมาเอาจากโซลาร์เซลล์คือมันมีระบบเครดิตคะแนนเนี่ยมันเลือกได้ว่าคุณต้องเอาคะแนนจากข้อไหน
เดี๋ยวเคลียร์ให้ชัดเจนตรงนี้นิดนึงครับ
อ่าอ่าอ่า
คือ ทรี เราจะไม่รับรองผลิตภัณฑ์ใดเลย
ถูกต้อง
คือมันมันจะบอกไม่ได้เลยนะครับว่าได้
ถูกต้อง
ทรี นะครับ
ถูกต้อง
แต่ว่าอาจจะบอกว่ามีคุณสมบัติเขียวยังไงบ้างอย่างเงี้ย ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้ามันแพงนักก็อย่าเลือกใช่ไหมครับ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งคือเราก็ต้องให้ความรู้ประชาชนกับทั่วทั่วไปด้วยว่าจริงๆเราเป็น
ก็
Certified Building Body นะครับ เราไม่ได้ Certified Product
ใช่ครับ ถูกครับ
ก็ถ้าจะขอว่า Product เขียวไม่เขียวก็คงต้องไปติดต่อฉลากเขียว
ใช่หรือคาร์บอนใช่ไหมฮะฉลากคาร์บอน
ฉลากสิ่งแวดล้อมฉลากคาร์บอนนะ
ประเด็นต่อเนื่องประเด็นนี้นะครับ กรณีที่เกิดเราทำผลิตภัณฑ์เพื่อจะ support เข้าไปในอาคารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบหรือเป็น system ต่างๆ ที่เราจะขายเนี่ยแล้วเราลงในโบรชัวร์โฆษณาได้ไหมครับว่าโอเคนะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันเข้าข่ายเกณฑ์ไหน แล้วถ้าใช้เนี่ยผลประเมินจะได้คะแนนเท่าไหร่ เช่นเราว่าถ้ายกตัวอย่างเช่นเป็นนวัตกรรมเราบอกแล้วได้บวกหนึ่งนะครับหรือเราบอกว่าโอเคเราเป็นระบบรีไซเคิลน้ำเป็นการประหยัดน้ำเราได้บวกสามเนี่ยเราเราทำได้ไหมครับในฐานะที่เป็นผู้จำหน่าย
ต้องให้ข้อมูลให้ครบนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆบอกว่าบวกหนึ่งแล้วหนึ่งยังไง
ใช่ก็พิสูจน์ได้ เราเราก็จะถามว่าแล้วก็มีคำถามต่อเนื่องครับว่าเพราะฉะนั้นในในส่วนนี้เนี่ยในส่วนของทางสถาบันอาคารเขียวเนี่ยได้เตรียมมีการเตรียมการไหมที่จะ
ใช่ไหมครับ
ไม่ถึงกับเป็น certified หรือเป็น stamper แต่ว่าเช่นการพิสูจน์ทราบหรือการอ้างอิงเกณฑ์อะไรต่างๆกับผลิตภัณฑ์นี้ครับเพราะว่าพอคนจะทำอาคารเขียวก็ต้องมองแล้วฉันจะใช้อะไรล่ะแล้วฉันจะเชื่อได้ไหมว่าสิ่งที่ฉันใช้เนี่ย มัน success มันจะได้ผลตรงนั้น ไม่แน่ใจมาตรฐาน
อันนี้
LEED ก็ทำยังไงนะครับ
อันนี้ตอบตามมาตรฐาน LEED เลยกัน LEED เนี่ยเขาเขามีระบบ membership หมายความว่าถ้าเกิดว่าประกาศแล้วว่าคุณเป็น member เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นผลิตภัณฑ์เอาตา LEED มาแปะแล้วจริงๆผลิตภัณฑ์ไม่เกี่ยวกับการได้ LEED นะครับแต่มันเป็น member LEED
ใช่ ครับ
นะครับตอนนี้เรากำลังคุยกันตอนนี้เป็นหัวข้อข้อที่ชวนหนึ่งว่าเราจะเปิด member อย่างนั้นหรือเปล่าเปิด member
ซึ่งซึ่ง
คือ
LEED ทำแบบนั้นทำให้คนหลายคนเข้าใจอะไรผิดเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะเราจะเราจะยอมให้มีระบบ membership อย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าอย่างพี่วินยูก็ยังบอกเอ๊ะมันน่าจะก่อนจาก
ครับ ครับ
เพราะมันจะไปโยงกับเรื่อง
สปอนเซอร์อย่างนี้นะครับแต่
ที่ที่มีพูดถึงเรื่องของ component ที่บอกว่าถ้าเรา import เข้ามาเนี่ยนะครับทั้งแต่ละ part ของ system import มาเลย โอกาสที่จะบอกว่าเคลมว่าเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ได้ได้ได้ทางเรื่องของเอ่อมาตรฐานหรือเกณฑ์เนี่ยนะครับ ถามว่ามีสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์เพราะหลายๆอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างระบบถึงว่าในฐานะที่เราพูดต่อเนื่องว่าถ้าเราจะขอเข้าไปหมายว่าบอกว่าเออเนี่ย product ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเป็นเทคโนโลยีที่น่าจะได้ไปใช้ในเพื่อ improve เกณฑ์เนี่ยครับตัวตัวผลิตภัณฑ์
คือ คือผมกำลังอธิบายเพิ่มไงครับว่าอย่างอย่าง
ครับ
water recycle plant เนี่ยหรือว่า material อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ในในส่วนประกอบของ water recycle เนี่ย
ครับ
คุณอาจจะไม่ได้ในหมวดของการใช้ local material
ครับ
ในประเทศ
อ๋อ
แต่ด้วยเทคโนโลยีคุณสามารถ recycle ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สมมติน้ำออกมาผม recycle กลับได้หมดเลย
ครับ
คุณก็อาจจะไปได้หมวดน้ำ
ไปอีกข้อหนึ่งไปอีกหมวดหนึ่ง
ได้ innovation ด้วยก็ได้
ครับ
คือเราไม่ได้ปิดกั้นไงแต่ว่า intent ก็คือว่าคุณต้องดูว่าคุณจะลงหมวดไหน
ครับ
คุณจะประชาสัมพันธ์ตรงช่องไหน
ลงช่องไหนให้ถูก
อย่างสมมติผมขาย water recycle ผมคงไม่ไปโฆษณาว่าผมใช้วัสดุ recycle มาผลิตเครื่อง
ใช่ถูกต้อง
แต่ผมต้องเน้นว่าเอ้ยผมช่วยคุณประหยัดน้ำตามมาตรฐานของ ทรี
อืม
ในขณะเดียวกันผม innovation ด้วย
ใช่
ผม recycle ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่มีใครทำได้ใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ชัดเจนนะครับ
คำถามครับ
อ่าเชิญครับ
ในขั้นตอนการรับรองอาคารเขียวไทย นอกจากสถาบันจะเป็นเป็นผู้ตรวจสอบเอง จะมี third party เจ้าอื่นตรวจสอบในส่วนนี้ได้อีกหรือไม่
อาจารย์ประภา
เอาไงเอาไงดีครับเพราะผม ยังไม่เคยคิดเอาไว้นะครับ
ไม่ ไม่เข้าใจงงง third party คืออะไรครับ
ก็คือเขาคงถามว่าเราจะเป็นผู้ตรวจสอบเอง แล้วถ้าเกิดจะมี third party อื่นๆมาทำการตรวจสอบนี้ได้หรือไม่
ก็ต้อง third party ต้องได้รับการรับรองจากเรา อย่างนั้นใช่ไหมครับ ถ้าเกิด third party จริงๆ
คือในโครงสร้างของ LEED เมืองนอกเนี่ยเขาเขาจ้างบริษัทตรวจเลยมีสิบบริษัทเป็น third party ตรวจเลยจ่ายเพราะว่า
แต่แต่แต่หมายความว่าอันนั้นก็คือทำงานภายใต้
เป็น volume เขาเยอะ
ยู เอส จี บี ซี ถูกไหมครับไม่ใช่ว่าเป็นไม่ไม่ใช่เหมือนเป็นบริษัท ISO ที่ที่ที่ไป certify ได้โดยที่ไม่ต้องไปอิงกับองค์กรหลักนะคือเข้าใจว่าถ้าถ้าเราจะใช้โมเดลก็อาจจะดูโมเดลของทาง LEED มานะครับก็คือว่าถ้าถ้าในองค์กรมูลนิธิอาคารเขียวเนี่ยจริงๆไม่มีคนทำงานครับตอนนี้นี่คือเอ่ออาสาสมัครมามาสุมหัวช่วยกันทำตอนนี้เท่านั้นเองนะครับพอถึงเวลาเกิดบอกมีตึกร้อยตึกเกิดอยากจะ certify ขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้มีเจ้าหน้าที่มีอะไรเลยอยู่ตอนนี้เราอาจจะใช้วิธีอันที่หนึ่งก็คือจ้างคนเข้ามาโดยตัวมูลนิธิเองนะครับก็จ้างผู้เชี่ยวชาญวิศวกรสถาปนิกก็แล้วแต่นะครับหรือเราอาจจะ outsource งานนี้เป็นเรื่องๆให้ กับบริษัทภายนอกนะครับ ซึ่งก็คงต้องดูในเรื่องของปริมาณงาน แล้วก็ความความนิยมในเรื่องของ ทรีต่อไปในอนาคตนะครับ
มีคำถามเพิ่มอีกฮะ การทำอาคารเขียว น่าจะเขียวแบบทรีแล้วกันนะฮะ จ้างที่ปรึกษาทำให้ทั้งหมดได้หรือไม่ โดยเจ้าของตึกรับแต่ใบรับรอง
เจ้าของตึกต้องจ่ายตังค์ด้วย
อ่าต้องจ่ายตังค์
ก็ ก็น่าจะได้เพราะปกติเจ้าของตึกก็ไม่ได้ลงไปตอกตะปูตอกเข็มอะไรเขาอยู่แล้วครับ
ได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าเจ้าของตึกจะต้องทำบางนโยบายต้องรับรับรู้ใช่ไหมฮะในหมวดหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องใช่ครับเพราะฉะนั้นมันจะมีบางหมวดที่ต้องการความเกี่ยวข้องของเจ้าของโครงการ คือตอนทำเกณฑ์เนี่ยเราเอ่อถึงแม้เป็นเกณฑ์เฉพาะตอนตอนออกแบบนะครับหรือว่า new construction เนี่ยแต่จริงๆก็พยายามจะใส่อะไรลงไปเพื่อที่จะให้เกิดความยั่งยืนของอาคารด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งของเกณฑ์เนี่ยจึงมีหลายส่วนที่ดึงเจ้าของอาคารเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นคณะทำงานในการเตรียมทีมอาคารเขียวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็จริงๆไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นว่าจ้างที่ปรึกษาทำทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะมีบางข้อที่พยายามตรงตรงนั้นด้วย
ซึ่งดีมากข้อนี้
ครับ
มีคำถามเชิญฮะ
ถามยาก ถามบอกว่าถ้าพอจะประมาณได้ไหมว่า cost ของ LEED เนี่ยถ้าเป็นระดับต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เช่น certify cost อะไรเงี้ยก็ก็บอกให้อ้างอิง
เราต้องตอบไหม
LEED ก็ได้นะ
อ่าโอเค
คือจากประสบการณ์ตอนนี้ถ้าขึ้นอยู่กับขนาดอาคารด้วยครับ
โอเค
มันหลายหลายปัจจัยรวมกัน คือถ้าเป็นอาคารเล็กเนี่ย cost มันจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ เพราะมันอย่างค่าที่ปรึกษาค่าอะไรก็โอ้โหเข้าไป สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cost ของอาคารแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นอาคารใหญ่ cost ตรงนั้นก็จะเจือจางลงนะครับแต่ว่า
หายไป ใช่ไหมฮะ
cost ถ้าถ้าเอามุมมองในอาคารใหญ่แล้วกันนะครับ Certify เนี่ยถ้าเป็นอาคารใหญ่เนี่ย cost ของที่ปรึกษาอะไรมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับ ผมว่า cost มันปัจจุบันนะครับด้วยด้วยวัสดุอะไรที่เรามีเนี่ยไม่น่าจะแพงขึ้นด้วยซ้ำ